สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูออฟโรด สีเทาแลมโบครับ แต่งออฟโรดกันอีกคันครับ ตัวนี้ยกสูงขึ้นมานะครับ เป็นสีเทาแลมโบนะครับ สปาร์ค 4x4 diff lock นะครับ ด้านข้างล้อหลังก็จะ ใส่ คิ้วล้อนะครับ เป็นสีเทาดำครับ ยก ขึ้นมานิดนึงครับจากตัวเดิม นี่คือยางนะครับ ยางออฟโรดนะครับ 4x4 แม็กสีดำครับ ส่วนด้านข้างก็จะมีแต่งเสริมครับ เป็น บันได ขั้นบันไดขึ้น ของผู้ขับนะครับ ด้านข้างมือจับประตูรถก็ใช้ชุดหุ้มลายเคปรานะครับ มือจับก็เดิมๆนะครับ ด้านบนก็จะมีคิ้วกันสาดครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะครับ สปาร์ค 3.0 นะครับ ด้านหน้าก็จะมีคิ้วล้อนะครับ พร้อมล้อยางออฟโรดเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวผมพาดูด้านหน้าครับ คันนี้ยังไม่ลอกสติกเกอร์ที่ฝากระโปรงเลยครับ สดๆร้อนๆครับ อีซูซุหาดใหญ่ครับสำนักงานใหญ่ แจ่มนะครับ ตัวนี้ก็แต่งเสริม ไฟตัดหมอกนะครับ เพิ่มเข้ามาครับ เป็นชุดหุ้มนะครับ เดี๋ยวใกล้ๆนะครับ เสริมนะครับตัวนี้ไฟตัดหมอก หล่อๆกันเลยครับ มุม 45 องศาครับ โอเคครับ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ครับ กด Subscribe เพื่อดูคลิปถัดไปนะครับ ว่าจะมีรถ แบบไหนเกรดไหน เดี๋ยวผมถ่ายมาให้ชมให้คุณลูกค้าดูเป็นตัวอย่างกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ